ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีเมถุน ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกาไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ ห้า ธันวาคมนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม และตอนนี้ท่านสามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนรายการช่องของอาจารย์เกตุเก้านะครับ จะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยนะครับนะ ตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างอาจารย์ก็จะยินดีเป็นอย่างมากเลยนะครับ เอาละนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนะ ชาวราศีเมถุนนะครับ ก็จะมีดาวประจำตัวคือดาวพระพุธ ก็ต้องบอกว่าในช่วงของสัปดาห์นี้นะครับนะ ดาวพระพุธเองจะย้ายราศีนะครับในวันเสาร์นะครับ ก็เวลานะ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีนะ วันเสาร์ที่สี่นะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงนะครับนะ ดาวประจำตัวคือดาวพระพุธนะครับ ในช่วงของวันจันทร์ไปจนถึงวันศุกร์เนี่ยเราเสวยสมโนฤกษ์นะครับ ส่วนวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับ เราจะเข้าฤกษ์ทริโทฤกษ์ก็เป็นฤกษ์กลางๆนะครับนะ เอาละเดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงนะครับนะ ดาวตนุรักเราเองตอนที่อยู่ในราศีพฤศจิกเขาเรียกว่าตนุรักวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของอริก็แปลว่ายังมีเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นทำให้ลำบากอึดอัดใจในบางเรื่องบางราวนะครับ บางคนก็มีความรู้สึกว่าเออจะหงุดหงุดหงิดหงิดนิดนึงนะครับ แต่ก็หงุดหงิดในตรงนี้นะครับด้วยฤกษ์เนี่ยไม่ได้รุนแรงนะครับ เป็นฤกษ์สมโนก็คือยังเป็นฤกษ์ที่ยังเข้าใจคนนะครับ ยังเป็นเรื่องที่มีเมตตาอยู่ อันนี้ก็ดูแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับนะ ก็หลังจากนั้นนะครับ ตอนที่ดาวย้ายราศีในวันเสาร์เนี่ยนะครับ นั่นหมายถึงว่าตัวเราเองจะวิ่งเข้าไปอยู่ในราศีธนูก็จะให้ผลนะครับนะ เด่นเขาเรียกว่าดาวตนุวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของปัตตนิ เราก็จะเด่นเกี่ยวเรื่องของคู่ค้า คู่หุ้นส่วน คู่สัญญานะครับนะก็จะโดดเด่นกับคู่ครองกับผู้ที่มีปฏิสัมพันธ์ในลักษณะต่างๆ อันนี้ก็ถือว่าให้คุณแต่ว่าตำแหน่งเนี่ยเราจะได้ตำแหน่งประก็ไม่ต้องกลัวนะครับไอ้ตรงนี้ก็ไม่ได้มีอะไรนะครับปากก็แปลว่าผู้อื่นเราบริการผู้อื่น take care ผู้อื่นเข้าใจผู้อื่นนะครับ อย่างเงี้ยจะถือว่าจะให้คุณกับดวงชะตานะครับนะเอาละนะเดี๋ยวเรามาดูดาวพระจันทร์กันนิดนึงดาวพระจันทร์เนี่ยจะเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินเลย ก็ต้องบอกว่าในช่วงของวันจันทร์ วันอังคารนะครับและวันพุธจนถึงนะครับนะตีสามนะครับสามสิบนะครับเรายังคงอยู่ในราศีกันได้ตำแหน่งราชาโชค การเงินได้ตำแหน่งราชาโชคในตำแหน่งพันธุลักษณะประมาณนี้ก็หมายถึงว่าเราเองจะมีโชคดีจากหลักทรัพย์ เราจะมีโชคดีจากในเรื่องของญาติพี่น้องนะครับ คุณพ่อคุณแม่นะครับนะก็มีเกณฑ์ที่จะ มีเรื่องให้เราชื่นใจนะครับ บางคนเองมีปฏิสัมพันธ์จะขอนู่นขอนี่นะครับนะก็มีเกณฑ์ที่จะสำเร็จสูง เพราะคำว่ากระดุมพระไปอยู่ในเรือนพันธุเนี่ยเขาเรียกว่าการเงินการทองเกิดจาก ครอบครัวก็ได้เกิดจากหลักทรัพย์ลักษณะต่างๆอันนี้ถือว่านะครับเป็นจุดที่ให้คุณนะครับหลังจากนั้นนะครับนะจะวิ่งเข้าไปอยู่ในราศีตุลนะครับเวลาตีสามสามสิบเอ็ดไปจนถึงเลยนะครับก็คือวันพุธพฤหัสศุกร์นะไปจนถึงเวลานะครับ เจ็ดนาฬิกาหกนาทีเราไปอยู่ในราศีตุลก็ก็การเงินยังงอกเงยอยู่เขาเรียกว่าดาวเจ้าเรือนกระดุมพระยังวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนปุตตะนะครับช่วงนั้นก็ยังเป็นช่วงที่คิดอ่านอะไรยังไงเกี่ยวเรื่องของการเงินการทองเนี่ยยังให้ผลดียังมีไอเดียมีจินตนาการเกี่ยวเรื่องของการหาเงินหาทองได้นะครับก็ลองเอ่อลองดูซิว่าตัวเองจะทำอะไรยังไงได้บางคนก็อาจจะไปเรียนเรื่องของออนไลน์นะหรือไปศึกษาเกี่ยวเรื่องของทักษะอะไรก็ได้ถ้าทำให้เรามีเงินมีทองเพราะตอนนี้การเงินเราอยู่ในภพปุตตะก็แปลว่าคิดอะไรเป็นเงินเป็นทองนะถือว่ายังอยู่ในจุดที่ดีเอาละหลังจากเข้าราศีพฤศจิเริ่มจะไม่ให้คุณแล้วนะครับนะเขาเรียกว่าดาวเจ้าเรือนการเงินเข้าอริช่วงนั้นต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับนะในช่วงของวันศุกร์เสาร์อาทิตย์วันศุกร์เนี่ยจะเข้าตอน เจ็ดนาฬิกาเจ็ดนาที กระดุมพระอรินะก็มีเหตุให้ต้องใช้เกี่ยวเรื่องเงินในลักษณะต่างๆนะอาจจะมีลักษณะแบบอยากได้นู่นอยากได้นี่ก็ซื้อนะครับหรือมีเกณฑ์มีคนมาเบียดเบียนก็ได้หรืออะไรก็ได้ออกได้หมดเลยครับนะก็ต้องให้ระมัดระวังไว้นะครับนะเกี่ยวเรื่องของการเงินการทองนะครับเอาละเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะดาวพระอาทิตย์นะครับนะดาวพระอาทิตย์เองเนี่ยท่านยังคงอยู่นะครับนะในราศีพฤศจิกนะก็ต้องบอกว่าอยู่ในราศีตรงนี้นะครับไป ไปทั้งสัปดาห์เลยก็ไม่ได้ไปไหนเลยนะครับก็ก็ยังคงอยู่ในภพอริเหมือนเดิม นะครับยังคงอยู่ในภพอริก็แปลว่าดาวเจ้าเรือนสหชาอริก็ยังวางใจเกี่ยวเรื่องของเพื่อนฝูงสังคมไม่ได้นะครับแล้วก็พยายามอย่า ไปแสดงความคิดเห็นกับคนหมู่มากลักษณะต่างๆนะเช่นแสดงความคิดเห็นต่างๆที่คนหมู่มากเขาสนใจนะถ้าแสดงดีก็ดีไปแต่แสดงไม่ดีก็อาจจะเกิดเรื่องลำบากได้เหมือนกันแต่ผมดูแล้วไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมากนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้เสวยราชาฤกษ์นะครับจนถึงวันพฤหัสที่สองเลยนะครับนะก็จะเริ่มเข้าสมโนฤกษ์ในวันที่สาม สี่ ห้าก็เลิกสมโนฤกษ์ก็ยังเป็นฤกษ์กลางๆนะครับก็ยังไม่ได้เสียหายอะไรก็เท่ากับว่าดาวพระอาทิตย์นะครับอยู่ในภพเรือนที่ไม่ดีนะก็ต้องระมัดระวังสังคมคนหมู่มากแค่นั้นเองนะครับนะเอาละนะครับเดี๋ยวเรามาดูดาวเอ่อ เอ่อดาวพระอังคารกันนิดนึง นะครับดาวพระอังคารก็ต้องบอกว่านะครับยังคงเสวยเพชฌฆาตฤกษ์ทั้งอาทิตย์เลยและท่านจะย้ายราศีนะครับนะจากราศีตุลไปในราศีพฤศจิกในวันที่นะฮะในวันเสาร์ที่สี่นะครับนะเวลา เจ็ดนาฬิกานะครับยี่สิบเจ็ดนาทีก็ต้องบอกว่านะครับณตอนนั้นเนี่ยนะครับนะดาว เจ้าเรือนอรินะครับนะยังอยู่ในเรือนของปุตตะก็ให้ระวังเกี่ยวเรื่องของ ตัวเราเองด้วยส่วนหนึ่งนะครับความคึกคะนองต่างๆนะครับและความลุ่มหลงในลักษณะต่างๆนะบางคนเนี่ยชอบเสี่ยงโชคลักษณะต่างๆถือว่ายังไม่ให้คุณนะนะเพราะดาวเจ้าเรือนอริไปปุตตะเนี่ยมันแปลว่าการเสี่ยงโชคการลงทุนอะไรยังไงยังไม่ให้คุณนะครับก็ช่วงนี้นะครับก็ให้เราอยู่แบบว่า ยังไม่ต้องเสี่ยงโชคอะไรนะมีเกณฑ์ที่จะเสียหายอยู่นะครับนะเวลาดาวเจ้าเรือนเอ่อเขาเรียกว่าอริไปอยู่ในเรือนปุตตะก็แล้วก็ต้องเรามาเรามาระวังนะครับเกี่ยวเรื่องของบุตรหลานลูกหลานผู้ใต้บังคับบัญชาต่างๆอาจจะทำเรื่องยุ่งๆให้เราหงุดหงิดใจได้เหมือนกันนะก็ต้องระมัดระวังไว้เอาละหลังจากนั้นนะครับนะดาวเจ้าเรือนอรินะครับจะกลับมาเป็นเกษตราธิบดี นะครับในภพอริเขาเรียกว่า คำว่าอริเป็นเกษตรแปลว่าเคลียร์ปัญหาต่างๆก็ต้องบอกว่าชาวราศีเมถุนเนี่ยนะครับนะก็จะเป็นช่วงที่เคลียร์ปัญหาเรื่องราวต่างๆที่มันค้างๆคาๆที่มันรู้สึกว่าไม่ค่อยค่อยโอเคเนี่ยนะครับมันจะสามารถทำให้เราเคลียร์ปัญหาที่หนักอกหนักใจของเราไปได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะหลังจากที่ ดาวย้ายนะครับนะในวันที่สี่ก็คือเสาร์ที่สี่เป็นต้นไปนะครับนะทิศทางต่างๆก็จะดีบางคนเนี่ยมีหนี้มีสินก็อาจสามารถเคลียร์ได้นะอาจจะมีลู่ทางลักษณะต่างๆก็ได้นะครับนะเอาละเดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงนะครับนะดาวพฤหัสบดี ดาวพฤหัสบดีเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครองด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นดาว เจ้าเรือนการงานในราศีมีนนะครับนะก็แปลว่า ดาวเจ้าเรือนนะครับกัมมะไปสู่พระนั่นหมายถึงว่าตัวเราเองเนี่ยนะครับเป็นช่วงที่ประสบผลสำเร็จนะเกี่ยวเรื่องของหน้าที่การงานบางคนตกงานก็มีเกณฑ์ที่จะ ไปสมัครงานอะไรต่างๆก็มีเกณฑ์ที่จะได้นะก็คือพูดง่ายว่าถ้าตกงานก็อย่าท้อนะครับก็ก็สมัครไปอะไรไปนะครับเนี่ยมันดวงดาวเนี่ยบ่งบอกว่ามีเกณฑ์ที่จะได้นะครับนะก็ก็พยายามอย่าท้อถอยนะครับนะอีกเรือนหนึ่งดาวเจ้าเรือนปัตตานีไปสู่พระช่วงนี้คนที่เป็นโสดคุณก็มีเกณฑ์ที่จะเจอคนนะครับถูกอกถูกใจนะครับหรือคุณเอ่อเจอคนที่มันรู้สึกว่ามัน เอ่อไม่ค่อยจะทำให้ชีวิตเราโอเคหรือไม่ดีอ่ะชีวิตอยู่แล้วแล้วมันแย่ๆเนี่ยบางครั้งคุณอาจจะตัดสินใจเลือกทาง เลือกทางที่ดีที่สุดสำหรับคุณก็ได้เพราะคำว่าปัตตนิเป็นสุภาพเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเราจะมีคนเข้ามานะอย่างเดียวนะมันยังหมายถึงว่าการที่เราอยู่กับใครสักคนหนึ่งแล้วมันไม่ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นเนี่ยบางครั้งเราอาจจะตัดสินใจนะครับเป็นลดสถานะเป็นแค่เพื่อนกันก็ได้นะครับนะเพราะว่าอะไรก็แล้วแต่นะที่ทำให้เรามีความสุขเนี่ยมันจะเป็นลักษณะประมาณนั้นนะเอาล่ะนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับดาวพระศุกร์นะดาวพระศุกร์เองท่านเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะนะครับในภพราศีตุลและท่านก็เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศในราศีพฤษภนะครับนะในราศีพฤษภนะครับ ในช่วงของวันที่นะครับวันจันทร์นะไปจนถึงวันอาทิตย์เนี่ยยังคงเสวยโจโรฤกษ์อยู่นะครับนะแต่จะมีการย้ายราศีในวันศุกร์ที่สามนะครับเวลานะ สิบห้านาฬิกาสี่นาทีย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนมรณะนะครับก็ต้องบอกว่าในช่วงนั้นจะลงทุนอะไรยังไงต้องระมัดระวังนะครับบางคนชอบเล่นหุ้นบางคนชอบเสี่ยงโชคในลักษณะต่างๆยังไงต้องระมัดระวังแล้วนะพิจารณาอย่างรอบคอบนิดนึงนะครับเพราะการเจ้าเรือนปุตตะนะครับปุตตะแปลว่าความคึกคะนองความเสี่ยงความอยากลองการริเริ่มทีนี้มันไปตกมรณะในราศีมังกรและไปเจอกับดาวพระเสาร์ <laughs> ที่เป็นคู่เสี้ยนศัตรูกันลักษณะประมาณนี้ก็ต้องบอกว่าชาวราศีเมถุนต้องพิจารณาอย่างละเอียดรอบคอบนะครับทุกย่างก้าวนะครับถ้าเกิดยังจะเล่นหรือจะอะไรยังไงต้องพิจารณาอย่างรอบคอบเพราะว่าผมดูแล้วเนี่ย ดาวที่จะช่วยได้คือดาวพฤหัสนะครับเพราะดาวพฤหัสเป็นกรรมสุภะถ้าเรามีความรู้เยอะอะไรเยอะเนี่ยมันสามารถผ่านได้นะเรามีความชำนาญการเราทำได้ยังคงทำได้แต่สำหรับท่านที่ไม่มีความชำนาญการเลยและมีเพื่อนมาชวนให้ไปเล่นแล้วเรามองเห็นโอกาสแล้วถ้าขอให้ศึกษาก่อนนะขอให้ไปศึกษาก่อนถ้าไม่ศึกษาเนี่ยเดี๋ยวมีเกณฑ์ที่จะนะครับเสียหายได้นะครับเพราะว่าปุตตะมรณะแล้วนะครับแล้วช่วงปุตตะมรณะบางครั้งจะเป็นช่วงที่ ประมาทเลินเล่อค่อนข้างจะเยอะนะก็อยากจะให้ระมัดระวังไว้นะครับนะเอาละนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงดาวพระเสาร์นะนะครับดาวพระเสาร์เองท่านเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะและมรณะเป็นเกษตรนะครับคำว่ามรณะเป็นเกษตรเนี่ยก็อยากจะให้ฝึกจิตจะให้คุณกับดวงชะตานะแล้วก็ต้องบอกว่าอย่าทำอะไรที่มัน เขาเรียกเสี่ยงเกินไปนะครับนะให้คิดอะไรที่มันทำแล้วให้มันมีประโยชน์อย่างเงี้ยจะดีนะครับเพราะคำว่ามรณะไปอยู่ในเรือนมรณะแปลว่าความเศร้าโศกเสียใจไม่มีนะโรคภัยไข้เจ็บไม่มีนะสุขภาพแข็งแรงนั่นหมายถึงว่าบางคนนะช่วงนี้จากคนอ้วนนะฮะให้เริ่มออกกำลังกายแล้วคุณจะลดน้ำหนักอย่างเร็วเลยนะก็เขาเรียกมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะจากสิ่งที่มันไม่ดีเปลี่ยนแปลงให้มันดีแล้วชีวิตคุณจะเจริญก้าวหน้าตามดาวพระเสาร์เลยที่แปลว่าเกษตราธิบดีนะครับนะก็ต้องบอกว่าดาวพระเสาร์เองนะครับจะเริ่มเข้าพบนะครับเอ่อเข้าฤกษ์ดีนะครับในช่วงของวัน จันทร์จนถึงวันพฤหัสยังเสวยโจโรฤกษ์ซึ่งเป็นฤกษ์ต่อสู้แข่งขันนะหลังจากวันศุกร์ที่สามเป็นต้นไปเนี่ยเราจะเข้าภูมิปโรแล้วและนั่นหมายความว่าเราเนี่ยจะอยู่ในเกณฑ์ที่มั่นคงในลักษณะต่างๆซึ่งอยู่ในช่วงที่ฤกษ์ดีนะครับไม่ไม่เหน็ดเหนื่อยเหมือนเหมือนตอนอยู่โจโรฤกษ์นะจะเริ่มสบายขึ้นในลักษณะต่างๆก็ถือว่าดีนะครับนะเอาละนะครับส่วนดาวพระราหูเองเนี่ยนะเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะก็ยังคงเหมือนเดิมอยู่ในภพวินาศนะครับแล้วตอนนี้ก็ต้องบอกว่าก็ยังมีดาวที่ยังเล็งกันอยู่ในราศีพฤศจิกอีกหลายดวงนะครับนะไม่ว่าจะเป็นดาวอังคารนะครับดาวพระอาทิตย์นะครับแล้วยังมีดาวจันทร์เข้าไปด้วยเนี่ยก็ยังยังคงคงยังมีเรื่องแบบว่า ยุ่งยุ่งอยู่นะนะยังพอมีเรื่องยุ่งยุ่งอยู่ให้ให้เอ่อเขาเรียกว่าให้หงุดหงิดกันพอสมควรแหละนะครับนะเพราะว่าก็ยังเป็นจุดที่ดาวดาวยังเกิดคาดอยู่นะครับนะก็ก็อยากจะให้เรามาระวังไว้นิดนึงนะครับเกี่ยวเรื่องของเอ่อผู้หลักผู้ใหญ่นะทำอะไรอย่าข้ามหน้าข้ามตานะก็ให้เรารู้ limit อะไรประมาณนี้นะครับนะก็จะสามารถทำให้เราเนี่ยโอเคนะครับผ่านพ้นลักษณะต่างๆไปได้นะครับนะเอาละนะเดี๋ยวเรามาดูดาวพระเกตนิดนึงนะครับก็ต้องบอกว่าดาวพระเกตยังคงทับลัคนาแล้วก็ยังเสวยเทวีฤกษ์ก็เหมาะที่จะสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมนะแล้วก็ไปกระตุ้นนะครับให้ดาวพระพุธทำงานอยู่นะก็ก็ในช่วงที่ดาวพระพุธทำงานเนี่ยทำดานสองราศีตอนที่อยู่ในราศีพฤศจิกอันนี้ก็ไม่ให้คุณนะครับนะมันจะยุ่งยุ่งมันจะหงุดหงิดง่ายนิดนึงนะครับเพราะว่าไปอยู่ในเรือนอรินะครับมันจะหงุดหงิดง่ายนะแต่อยู่ในเรือนธนูปุ๊บเนี่ยมันก็จะเอ่อทำให้เราเองเนี่ยโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของผู้คู่ค้าคู่ส่วนนะครับผู้มีปฏิสัมพันธ์ในลักษณะต่างๆนะครับเพราะผมก็มองว่ามันก็ให้คุณแก่ดวงชะตาได้เหมือนกันนะครับนะเพราะว่าคือส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับดาวพระพุธเองเนี่ยถึงแม้จะได้ตำแหน่งปากแต่ส่วนหนึ่งก็ยังได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์นะครับนะก็ถือว่ากระตุ้นเนี่ยให้เราพบเจอผู้คนมากมายนะก็อยู่ที่ว่าตัวเราเองเนี่ยจะดึงศักยภาพลักษณะยังไงก็แล้วแต่ทำให้เราได้คุณกับดวงชะตานะประมาณนี้นะครับเอาละนะเดี๋ยวขอสรุปนิดนึงดาวการเงินดีอยู่นะครับนะดาวพระจันทร์เนี่ยอยู่ในราศีกันในราศีตุลแล้วก็ในราศีพฤศจิกยังถือว่าดีอยู่นะครับนะอาจจะสะดุดนิดนึงตอนที่อยู่ในราศีพฤศจิกเพราะว่าเข้าภพอริแล้วก็เกิดคาดนะครับส่วนดาวเจ้าเรือนคู่ครองถือว่าเดินดีอยู่นะครับไม่มีปัญหาอะไรนะก็คือดาวพฤหัสยังคงเดินดีอยู่นะส่วนในเรือนของการงานเนี่ย นะครับก็ต้องบอกว่าโดดเด่นมากนะครับก็ถือว่าผ่านนะก็ถือว่าการงานผ่านคู่ครองผ่านนะส่วนในเรื่องของการเงินก็ผ่านก็ถือว่าชาวราศีเมถุนสามผ่านเลยนะครับนะเอาละยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับนะที่ช่วยแวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมนะหากผมผิดพลาดประการยังไงยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับท่านใดถูกอกถูกใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับและท่านใดถูกใจมากไปนิดนึงก็นะครับก็ต้องเอ่อกราบขอบพระคุณเลยนะที่ช่วยร่วมสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตเก้านะครับจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็ตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างนี้เลยนะครับอาจารย์ก็จะรู้สึกยินดีและก็มีความสุขทุกครั้งเลยนะครับนะก็ขอให้ทุกท่านเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภระรวยรวยเฮงเฮงปังปังกันทุกท่านนะครับผมเกตเก้าฮินดูทารอทสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตเก้าฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ อันนี้เขาเรียกว่า ดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของเอ สิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณสามสิบวันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
มีลูกค้าหลายๆท่านนะครับที่เข้ามาถามผมว่าอาจารย์ดวงพิชัยสงครามเนี่ย ดียังไงนะครับก็เอาอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวผมอธิบายสั้นๆนะครับดวงพิชัยสงครามให้เรานึกถึงนะครับพ่อแม่พี่น้องกัลยาณมิตรที่ดีคือคนที่รักเรามากๆแล้วกันเนาะคอยประคับประคองตอนช่วงที่ดวงเราดีท่านก็คอยเสริมให้ดีขึ้นตอนช่วงที่เราดวงตกก็คอยประคับประคองทำให้ตัวเราเองเนี่ยผ่านพ้นอุปสรรคไปได้โดยปริหารอยู่เนืองๆแต่เราก็ต้องบูชาท่านด้วย
นะครับ
ท่านจะอยู่กับเราตอนที่เราไม่ว่าจะสุขหรือไม่ว่าตอนที่เราจะทุกข์ท่านก็จะอยู่กับเราตลอดให้นึกถึงสภาพอย่างนี้นะฮะแล้วทำครั้งเดียวเนี่ยก็อยู่กับเราไปตลอดชีวิตนะครับก็ถือว่าให้คุณกับดวงชะตาเนี่ย มากเลยนะฮะบางคนมีกำลังทรัพย์นะครับแต่ขาดศรัทธาก็ไม่ได้ทำบางคนเนี่ยมีศรัทธามากแต่ก็ขาดกำลังทรัพย์ก็ไม่ได้ทำนะฮะก็มีแต่คนที่มีทั้งกำลังทรัพย์และก็มีศรัทธาถึงจะมีโอกาสได้ทำนะและยิ่งถ้าเป็นสมัยก่อนยิ่งหนักเลยมีทั้งศรัทธามีทั้งกำลังทรัพย์แต่หาคนทำให้ไม่ได้นะครับผมนะ แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตเก้าฮินดูทารอตนะครับเดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์สักนิดนะครับนะตัวผมเองนะครับเป็นคนที่ไว้ผมยาวมาตั้งแต่ปีห้าสิบจนถึงปัจจุบันหกสิบสี่ก็ล่อไปสิบสี่ปีแต่ปัญหาของอาจารย์เนี่ยผมร่วงทุกวันนะหน้าของอาจารย์เนี่ยนะครับข้างหน้าของของอาจารย์เนี่ยนะล้านแล้วด้านข้างก็ล้านแล้วนะครับอาจารย์ก็ค่อนข้างที่จะกังวลเรื่องนี้พอสมควรทีนี้อาจารย์ไปเห็นพี่เขยของอาจารย์จากคนที่เป็นคนหัวล้านอยู่ดีๆนี่ผมขึ้นมาดกดำสวยงามนะอาจารย์ก็โอ้โห ก็เลยถามเขานะครับว่าเป็นอะไรยังไงเขาก็เลยแนะนำนะครับยี่ห้อนี้มาอาจารย์ก็เลยลองเอาไปใช้ดูก็ปรากฏว่าได้ผลจริงผมของอาจารย์เนี่ยก็เพิ่งก็เริ่มจะขึ้นนะเพราะอาจารย์เพิ่งเริ่มใช้นะครับนะแต่ทีนี้ก็ต้องบอกว่ายี่ห้อนี้เป็นยี่ห้อที่แบบโหของปลอมเนี่ยนะเยอะมากอาจารย์ก็เลยนะ เข้าไปที่ศูนย์เลยไปไปถามเลยนะว่ามันเป็นยังไงเขาก็บอกเลยว่านะครับยี่ห้อนี้นะครับนะมีของปลอมเยอะนะครับนะถ้าเป็นไปได้ให้ซื้อผ่านศูนย์จะดีกว่านะครับแล้วราคาศูนย์เนี่ยจะมีแค่สองราคาคือราคาสมาชิกกับราคาขายปลีกหกร้อย หกสิบ นะครับนะอาจารย์ก็เลยตัดสินใจสมัครสมาชิกเลยเพื่อต้องการของแท้นะครับนะก็ สันนิษฐานได้เลยถ้าราคาต่ำกว่าหกร้อยหกสิบนะครับก็แปลว่ามีโอกาสเป็นของปลอมสูงนะครับนะท่านใดสนใจก็สามารถนะครับสั่งผ่านอาจารย์ได้นะครับนะตามเบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า เก้า ห้า เก้า นะครับนะเอาละยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมเกต้าฮินดูทารอตสวัสดีครับ